เทพทู ดอท คอม เติมเกมแบบคุ้มๆ ราคาพิเศษ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย พร้อมทั้งได้สนับสนุนช่อง JayMeander ไปในตัว ลิงก์อยู่บนจอและ description นะครับ
โอเคก็สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามานะครับก็เดี๋ยววันนี้ stream ตีบวกนะก็ตามที่เรารู้กันแล้วใช่ไหม patch ใหม่นะครับมีคอนเทนต์ใหม่เข้ามาเพียบเลยอาชีพใหม่ก็ไม่ใช่อาชีพใหม่หรอกก็คือคลาสสามเมืองใหม่การ์ดใหม่อะไรเงี้ยหนึ่งในนั้นก็คือไอตัวหินกันลดตีบวกใช่ไหมแต่ว่าคือมันตียากมากเลยนะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ก็มาลองตีให้ดูครับประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเจกดให้ดูอันนี้คือจะเป็นหินที่เตรียมไว้นะครับคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทดูเหมือนเยอะนะแต่ว่าราคาหินมันก็แพงใช่ไหมก็คือได้ไม่กี่คลิกเองครับเอ้ยไม่ใช่ดิอยู่หน้าวัสดุแป๊บนึงนะ เออเนี่ยครับจะเป็นพวกหินที่เตรียมไว้นะพวกนี้กันแตก หินตีใช่ไหมของเจจะตีสองชิ้นเนี้ยคือถ้าเกิดสองชิ้นนี้เจได้ใช่ปะเป็นเก้าเป็นเก้าเนี่ยตัวเจจะได้ปลดอเวกเก้าเลยนะครับเพราะว่าธนูเดี๋ยวใช้สลับเป็นใช้ธนูขาวบวกเก้าแทน ก็ดีเลยแต่ว่าน่าจะยากอ่ะคือดูสภาพแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวพาไปดูตรงนี้นิดนึงคือจริงๆเจมีลองตีแอบตีไปแล้วแหละวันก่อนตีไปสี่คลิกไม่ติดเลยสักคลิกไม่พอกันแตกหายสามคลิกเลยนะแล้วกันแตกเวลาถ้าเกิดเราใช้ตัวหินกันลดเนี่ยมันใช้กินปริมาณสองเท่าด้วยนะครับคืออย่างเปลืองเลย นี่มันจะมีเขียนบอกตรงนี้ เออเดี๋ยวนะแต่เนื่องจากพลังเวทมนต์ที่บรรจุอยู่ในหินมีจำนวนมากส่งผลให้เครื่องประดับที่ได้รับการคุ้มครองได้รับผลกระทบโดยผลกระทบที่ว่าก็คือลดโอกาสในการตีบวกติดแล้วก็เพิ่มโอกาสเสียหายก็คือไม่ใช่ว่าใช้หินกันลดแล้วจะตีง่ายนะคือราคาต่อคลิกมันแพงขึ้นด้วยใช่ปะแล้วโอกาสในการตีติดก็น้อยลงโอกาสแตกก็มากขึ้นโอกาสแตกมากขึ้นก็คือราคามากขึ้นอีกเพราะว่าต้องการเปลืองการแตกอีกอะไรเงี้ยใช่ไหมอืมก็ประมาณนั้นครับเดี๋ยวนี้ไปลองดูได้ไม่กี่คลิกอ่ะถ้าได้เก้าสองชิ้นนี่คืออย่างว้าวเลยนะ ไปโอเคก็สูตรเดิมนะครับสูตรที่เราใช้เสี่ยงดวงแล้วได้ดีๆใช่ไหมวันนี้วันที่ stream อยู่เป็นวันศุกร์นะครับวันศุกร์สีฟ้าใช่ไหมตอนนั้นเจเคยใส่เซตเนี้ยวันศุกร์สีฟ้ากดอีโวหมาติดกดสุ่มตู้ได้ไอตัวถุงเลือดใช่ไหมถุงเลือดแดคิวล่า หวังว่าวันนี้มันจะช่วยเราอีกนะวันนี้ฟ้าแบบฟ้าทั้งตัวเลยมากับไอตัวหมาป่า ranger หมาป่า ranger ก็สีฟ้าใช่ไหมธนูก็สีฟ้า ไป ฟ้าทั้งตัวของจริงขอแบบคลิกเดียวติด พึบพับพึบพับพึบพับเอา talisman ก่อนนะเพราะว่า talisman ตัวนี้เจไม่ได้ใช้แล้วจะได้ไม่ต้องใช้กันแตกไงสรุปคลิกแรกนี่ talisman ไปเกิดเลยก็อาจจะเป็นไปได้นะ มาขอทีเดียวติดบวกเก้าสวยๆไป มีแค่สามคลิกนี่คือเกลี้ยงแล้วนะและที่เหลือจะไปตีก่อนละขอให้ติดภายในสามคลิกนี้ได้ไหม talisman อย่าแตกแล้วก็ติดที หนึ่งสองสามฮึบ เรียบร้อยนั่นไงคลิกแรก talisman เจไปเกิดเลยไง เรียบร้อยต้องไปซื้อกันแตกอีก โอเคก็ตะกี้คลิกแรกใช่ไหมระเบิดไปละตามคาดเลยคือวันก่อนที่บอกว่าเจเคยลอง test ไปก็เท่าไหร่นะวันก่อนที่ลอง test ไปสี่คลิกใช่ไหมไม่ติดสักคลิกแล้วก็ติดแดงสามคลิกเลยตะกี้คลิกแรกก็แดงไปแล้วนะครับทีนี้ย้ายมากิฟเฟนบ้างไปกิฟเฟนแนวสองที่เคยช่วยชีวิตเราไว้ ขอสักทีไปสวยๆฮึบ สูดหายใจลึกๆหนึ่งสองหนึ่งสองสามฮึบ โห โอ้โหเรียบร้อยนี่ไงกันแตกแหกอีกแล้วแล้วกันแตกแม่งโคตรแพงเลยตอนนี้ ตีธรรมดาง่ายกว่าปะเอาจริงตีธรรมดาง่ายกว่าหรือเปล่า โอเคก็อันนี้เป็นคลิกที่สามนะสรุปผลวันนี้คลิกไปแล้วสองคลิกแตกสองคลิกเลยใช่ไหมหมายถึงว่ากันแตกหายสองคลิกด้วยเรียบร้อยคลิกที่สามนะครับ ไปคลิกสุดท้ายของประดับละขอให้ติดทีจะได้ไปตีผ้าคลุมต่อ หนึ่งสองสามฮึบ เก้า เก้า เรียบร้อยกันแตกหายสามรอบสามคลิกกันแตกหายสามคลิกอ่ะไม่ได้แบบมีลุ้นไม่ได้มีอะไรเลย สรุปยอดตอนนี้นะครับกดไปสามคลิกไม่ติดสักคลิกแล้วกันแตกหายทุกคลิกเลยนะสามคลิกนี่กันแตกหายไปสามรอบเลยแดงทุกรอบทีนี้ไอ้ตัว talisman เจหมดแล้วนะหินหมดต้องมาตีต่อทีหลังละตีผ้าคลุมต่อนะอ่ะอย่างน้อยๆผ้าคลุมติดเก้าก็ยังดี อันนี้ยังไม่ใส่กันแตกก่อนละกันเพราะว่าเดี๋ยวเสื้อวามันติดค้อนแดงไปไม่เป็นไรสลับกับเมอร์ฟี่ได้ถูกปะ มาขอทีเดียวติด เก้า อันนี้คือคลิกที่สี่แล้วนะ หนึ่งสอง สาม ฮึบ โอ้ยก็ยังดีวะอย่างน้อยๆก็คือเป็นคลิกแรกที่เป็นคลิกแรกที่กดแล้วกันแตกไม่หายใช่ไหมแต่ก็ไม่ติดอยู่ดีอ่ะสี่คลิกแล้วนะ ต่อนะครับคลิกที่ห้าลุย ฮึบขอขึ้นเก้าสักชิ้นไม่ได้เหรอเนี่ยอยากปลดเอาเวกเก้าแล้วก็พอละ ขอสักชิ้นไป คลิกที่ห้าจัดไป ขึ้นเก้าสวยๆขึ้นเก้าสวยๆคลิกที่ห้า หนึ่ง สอง สามเก้ามา โอ้เรียบร้อย ก็ยังไม่แตกนะแต่ว่าสรุปก็คือตอนนี้ห้าคลิกแตกสามไม่ติดสักคลิกโอเค โอเคทีนี้มาต่อที่เมืองใหม่นะครับแหมตีเมืองเป็นสีฟ้าพอดีด้วยใช่ไหมหรือมันจะได้จริงๆวันศุกร์สีฟ้า ไปได้เถอะอันนี้คลิกที่เท่าไหร่แล้วนะอันนี้กำลังจะเป็นคลิกที่หกถูกปะครับเท่ากับตอนนี้ผ่านไปห้าคลิกห้าคลิกไม่ติดสักคลิกไม่ติดสักคลิกไม่พอแล้วก็ ไม่ติดสักคลิกไม่พอแล้วก็ติดแดงไปสามคลิกด้วย มาคลิกที่หกติด หนึ่งสอง สาม หนึ่งสองสามฮึบเก้า เก้า เก้า อ๋อเรียบร้อย โอเคผ้าคลุมวายยังเหนียวอยู่แต่ว่าก็ไม่ติดอยู่ดีแปดเหมือนเดิม โอเคต่อคลิกที่เจ็ดนะหนึ่งสองสามคลิกที่เจ็ดไป โพ เอ้ยติดแล้วโอ้โห ได้คลิกแรกคลิกที่เจ็ด เจ็ดคลิกได้คลิกหนึ่งอ่ะก็ยังดีผ้าคลุม เจ เก้า แล้วครับ เฮ้ยยังถือว่าได้นะตอนแรกนึกว่าแม่งจะไม่ได้สักคลิกเลยนะ
วิ่งไปยังพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่บูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.